ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะบอสนุนะคะหมอลำเสียงวิหกค่ะได้มีโอกาสนะคะพาหลานสาวสุดที่รักน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะมากราบไหว้ย่านะคะปู่ย่าที่เกาะนาคีนะคะบ้านดุงอุดรค่ะเป็นสถานที่น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะได้ใส่ ถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงใน ใจเสาะบนเกาะนาคีนั่นเองพี่น้องคะเป็นอีหยังที่น้องอ๊ะอายสกุณาพรอยากมากค่ะแล้วย่านุก็จัดให้ค่ะได้พาน้องๆหลายคนค่ะมารถตู้หนึ่งค่ะเพื่อที่จะมาสักการะกราบไหว้ปู่ย่านะคะซึ่งเป็นสถานที่อีหลานะคะให้ความสักการะให้ความนับถือนะคะแล้วมื้อนี้ย่านุนะคะได้สานฝันให้หลานสาวพาหลานสาวมากราบไหว้สักการะพี่น้องมาเบิงชมความน่ารักของย่าหลานแล้วก็ทีมงานนะคะซึ่งเพิ่นมีโอกาสได้มาที่ เกาะนาคีท่ามะนาวบ้านดุงอุดรพี่น้องคะมาเบิงความน่ารักของอ๊ะอายสกุณาพรกับทีมงานนะคะพี่น้องมาเบิงกันเลยค่ะ
อายลูกวันนี้ลูก
อ๊ะอาย โตเป็นสาวค่ะ
มันอยากมาอยากมาไหวยางอยากมาขี่เรือเอาดีๆ <laughs> ไม่รู้ อากาศเย็นพอดีครับ อากาศสบายๆว่า เออ
ค่ะลูกบอสนุค่ะแตกโคบโคบอยู่พี่น้อง
หมายถึง เจอไม่รู้
ค่ะนี่คือ
แต่ว่าอย่าลืมมึงน้ำมันเครื่องเลยเด้อ
นี่คือสถานที่นะคะที่บอสนุนะคะได้พาลูกหลานเพิ่นมาสักการะมากราบไหว้นะคะอ่าปู่พญานาคแล้วก็ย่านาคีซึ่งเป็นอีหยังที่น่ารักอบอุ่นมากค่ะเพราะว่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะบ่เลยบ่เคยลืมสถานที่หม่องนี้ค่ะอยากมากราบมาไหว้พอดีโอกาสดีนะคะอ่าได้แวะเวียนมาทำการแสดงใกล้ๆแถวนั้นค่ะก็เลยพาหลาน ไป ไหว้นะคะไหว้สักการะพี่น้อง นี่คือน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะพี่น้องคะซึ่งหลายคนคงสิคิดฮอดคิดถึงค่ะอยากเห็นนะคะมุมน่ารักน่ารักของเด็กๆนะคะซึ่งได้ออกมาเนี่ยหลายคนค่ะพี่น้องนะคะแล้วเป็นอีหยังที่น่ารักมากมายพี่น้องคะสำหรับย่านุนะคะซึ่งเพิ่นได้พาหลานหลานๆได้พาน้องๆในองค์กรของเพิ่นนะคะมาสักการะกราบไหว้นะคะพี่น้องคะถือได้ว่าโอกาสดีมากๆแล้วสำหรับฤดูกาลปีที่ห้านี้นะคะหมอลำเสียงวิหกค่ะเสียงวิหกได้รับการต้อนรับจากแฟนคลับ เอฟ ซี มากล้นเลยพี่น้องคะศิลปินทุกคนในวงค่ะแสดงได้ดีทุกคนเลยพี่น้องปีนี้เสียงวิหกถือว่าเป็นอีหยังที่เติบโตขึ้นมากๆสำหรับในมุมมองของเฮาในสายตาหรือว่าในทุกๆซีซั่นทุกๆคลิปทุกๆเวทีที่ไปทำการแสดงนะคะเสียงวิหกคือเรียกพลังแฟนคลับ เอฟ ซี แน่นทุกงานพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ไปให้การต้อนรับจากให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี หลังจากที่อ๊ะอายสกุณาพรนะคะพี่น้องคะได้ไปกราบไหว้ย่านะคะย่านาคีค่ะมีแฟนคลับ เอฟ ซี ค่ะเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจไปคอมเมนต์ให้กำลังแรงใจอ๊ะอายสกุณาพรคือเยอะแยะมากมายพี่น้องคะรายแรกค่ะพ่อบีบอสนะคะบอกว่าขอให้หนูมีชื่อเสียงเป็นที่รักของ เอฟ ซี ทั่วโลกนะลูกว่าสั่นพี่น้องคะแล้วก็มี เอฟ ซี อีกนะคะบอกว่าสาธุสาธุขอให้หนูเจริญรุ่งเรืองเรืองสาธุขอให้หนูเจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงโด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทยทั่วโลกดังๆปังๆมีแต่คนรักเมตตาอ่านิยมชมชอบชื่นชมชอบหนูมากๆตลอดกาลนะคะอีหลาน้อยนาคีว่าสันพี่น้องคะพรใดที่หนูขอขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ชื่อเสียงโด่งดังขอให้หนูมีบ้านพร้อมที่ดินมีรถเป็นของตัวเองอ่าน้องพาชื่อเสียงพ่อจ๋าย่านุและวงเสียงวิหกดังไปทั่วโลกวันใดที่เหมาะสมทุกอย่างพร้อมว่าสันพี่น้องคะนี่คืออ่ากำลังนี่คือคอมเมนต์นะคะเข้ามาให้กำลังใจนะคะขอให้หนูเฮงๆปังๆมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะคนเก่งว่าสันพี่น้องขอพรย่านาคีให้หนูประสบความสำเร็จและขอให้หลานน้อยกับย่านุพาเสียงวิหกเฮงๆปังๆตลอดไปนะคะ สวยเต็มวัยแล้วน้องอ๊ะอายว่าสันพี่น้องค่ะ เอฟ ซี น้องครับว่าสัน จุดธูปให้ย่าหน่อยนะคะ มีคนเข้ามา ขอให้น้องอ๊ะอายสกุณาพรจุดธูปให้ย่าแน่ว่าสันค่ะ ทอฝันเรือนเจ้าสาวอุดรธานีนะคะคุณบอกว่าจุดธูปให้ย่าหน่อยว่าสัน พรใดที่หนูขอขอให้สมความปรารถนาให้โด่งดังแล้วก็เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ขอให้ย่าให้หนูเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงานให้มีแต่คนรักคนหอมนะจ๊ะอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ นาคีน้อยขอกราบย่าขอพรนะลูกขอให้เป็นเด็กดีเป็นคนเก่งมีแต่คนรักพ่อจ๋าย่าโนะให้มากๆนะคะเป็นเด็กดีขอให้ชื่อเสียงโด่งดังเฮงๆปังๆว่าสันพี่น้องเฮงๆปังๆนะคะสาวน้อยนะคะ พัฒนาเจ้าของ สมปรารถนาทุกอย่างดังที่ขอนะคะพัฒนาเจ้าของให้เก่งยิ่งๆขึ้นไปตอนนี้เก่งอยู่แล้วขอให้เก่งอีกนะคะสร้างประวัติศาสตร์ให้โลกจดจำไปเลยค่ะภาษาพี่น้องสิ่งที่หนูขอขอให้สมปรารถนานะคะนาคีน้อยพี่ดอกคะนี่คือพลังหลักที่อ่ามีแต่ความปรารถนาดีให้กับอีหลาน้อยนะคะขอให้หนูเฮงๆปังๆสดใสจังเลยเพื่อนๆปังๆตลอดไปตลอดกาลนะคะ ค่ะพี่น้องนี่คือบางส่วนที่แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะเขามาให้กำลังแรงใจน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะหลังจากที่นะคะอีหลาได้ลงไปไหว้ญานาคีนั่นเองนะคะซึ่งถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับการเปิดฤดูกาลใหม่ของเสียงวิหกนกพงศกรในฤดูกาลปีที่ห้านี้นะคะขอให้เสียงวิหกค่ะเฮงเฮงปังปังบ่ว่าสิไปทำการแสดงอยู่ไสก็ให้มีแต่คนหักคนหอมมีตั้งแต่คนเมตตาจังสีตลอดไปขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทาง ทุกการเดินทางให้พบพอแต่สิ่งดีๆค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะฝากแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะติดตามหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะไปโดนๆค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ